สวัสดีครับผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับหากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับด้วยการสรุปผลงานนักเตะช่วงทีมชาตินะครับของนักเตะลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวานนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็ช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาเอาชนะจุดโทษนะครับทีมชาติเอกวาดอร์ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสองนะครับหลังเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับคะแนนผลงานของแม็กกาจากวูสกอยนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนเลยนะครับแม็กกาลงเล่น เก้าสิบ นาทีนะครับทำไป หนึ่ง แอสซิสต์และยิงได้ หนึ่ง ลูกโทษนะครับสัมผัสบอล หกสิบเอ็ด ครั้งผ่านบอลสำเร็จ สามสิบห้า ครั้งจากทั้งหมดนะครับคิดเป็นอัตราความสำเร็จอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผ่านบอลให้เพื่อนได้ยิงประตู หนึ่ง ครั้งวางบอลยาวสำเร็จ หนึ่ง ครั้งสร้างโอกาสให้กับทีมนะครับสร้างโอกาสทองให้กับทีม หนึ่ง ครั้งนะครับชนะการดวลบนพื้น เจ็ด ครั้งเคลียร์บอลสำเร็จ หนึ่ง ครั้งดักการผ่านบอลสำเร็จ หนึ่ง ครั้งและแย่งบอลสำเร็จ สี่ ครั้งนะครับส่วนเมื่อคืนนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับทีมชาติฝรั่งเศสของโคนาเต้นะครับก็เอาชนะทีมชาติโปรตุเกสของโชต้าช่วงดวลจุดโทษนะครับไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อสามนะครับหลังเสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับโคนาเต้และโชต้าก็ไม่ได้ลงแข่งนะครับแต่แฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับก็ค่อนข้างเห็นใจโชต้ามากที่สุดนะครับเพราะโชต้าน่าจะช่วยเหลือทีมชาติโปรตุเกสได้นะครับแต่กลับไม่ถูกโรเบโตมาร์ติเนสส่งลงเล่นในสนามนะครับส่วนในวันนี้นะครับก็มีนักเตะลิเวอร์พูลนะครับที่มีคิวลงแข่งทั้งหมด ห้า คนด้วยกันนะครับก็คือเทรนต์อาร์โนโกเมสฟานไดกักโปและไลอันกาเฟนแบกนะครับโดยทีมชาติอังกฤษของเทรนต์อาร์โนนะครับจะลงแข่งกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในเวลา ห้า ทุ่มคืนนี้นะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง ทู หกศูนย์สาม และ พี พี ที วี นะครับก็ติดตามรอดูกันนะครับว่าเทรนต์อาร์โนจะได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาหรือไม่นะครับหลังช่วงนี้นะครับมีข่าวลือออกมาว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ครับว่าทีมชาติอังกฤษจะเล่นนะครับกองหลัง สาม คนนะครับโดยให้เทรนต์เล่นในตำแหน่งแบ็คนะครับส่วนทีมชาติเนเธอร์แลนด์และนะครับของฟานไดและเพื่อนนะครับก็จะลงแข่งกับทีมชาติตุรกีในคืนนี้เช่นกันนะครับเวลาตีสองนะครับหรือตรงกันกับช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง ทู หกศูนย์สาม และ พี พี ที วี สามสิบหก นะครับก็อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจเหล่านักเตะลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลนะครับทางเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพนักเตะลิเวอร์พูลชุดใหญ่ชุดแรกนะครับที่มารายงานตัวฝึกซ้อมและทดสอบสมรรถภาพร่างกายช่วง pre-season นี้นะครับนี่นะครับอาร์เน่อ สล็อตนะครับก็คุมทีมนะครับลงฝึกซ้อมช่วง pre-season วันแรกนะครับมานะครับฟานเดนเบิร์กก็มานะครับฟาบิโอคาวันโยก็มาแล้วครับนี่ก็เป็นช่วงเวลาดีๆในห้องรับประทานอาหารของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลกับอาร์เน่อ สล็อตนะครับนี่นะครับทักทายนะครับเชอร์ติโจนนะครับคอนเนอร์แบดลีย์ควันซ่านะครับซิมิการ์ดมานะครับเอเรียสก็มานะครับนี่ก็มีช่วงทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับดูความทนทานนะครับของกล้ามเนื้อว่าเป็นเช่นไรนะฮะนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีนะครับไบเซติกก็มานะครับผมมีการวิ่งนะครับวิ่งในร่มนะครับก็วิ่งข้างนอกนะครับ lactate test นะครับนี่นะครับวิ่งกันเรียกเรียกว่าวิ่งกันสุดกำลังเลยนะฮะก็หลังจากวิ่งเสร็จก็มีนะครับคลิปนะครับที่เผยเห็นภาพช่วงเวลาที่นักเตะลิเวอร์พูลหอบกินนะครับหลังจากวิ่งทดสอบร่างกายเสร็จนะฮะก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไรในช่วง pre-season นี้นะครับด้านลูอิสตีลนะครับนักข่าวสายหงส์จากทาง Daily Mail นะครับก็ได้ออกมารายงานนะครับเพิ่มเติมว่าเอนโดและซาร่าจะมารายงานตัวฝึกซ้อม pre-season กับทีมลิเวอร์พูลในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอาร์เน่อ สล็อตและริชาร์ด ฮิวจ์กันนะครับหลังทั้งคู่นะครับออกมาแถลงข่าวร่วมกันกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับสล็อตเปิดเผยว่าแม้เยอร์เกนคล็อปนั้นนะครับจะบอกผู้คนในวันแถลงข่าววันแรกว่านะครับคือ the normal one นะครับแต่สำหรับเขาแล้วเขาคิดว่าสิ่งที่คล็อปได้ทำและมอบไว้ให้กับทีมลิเวอร์พูลนั้นพิเศษมากเลยนะครับเรื่องที่สองนะครับสล็อตคิดว่าผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกทุกคนนั้นเก่งขึ้นทุกฤดูกาลจริงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาและทีมลิเวอร์พูลจึงจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองเพราะคู่แข่งของเรานะครับนั้นพัฒนาตัวเองตลอดแต่นี่นะครับก็ถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะครับถ้าคุณทำงานในลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหตุผลที่เขามาที่นี่ก็คือนะครับทำให้ทีมลิเวอร์พูลและนักเตะลิเวอร์พูลนั้นเก่งขึ้นนะครับเรื่องที่สามนะครับริชาร์ด ฮิวจ์เปิดเผยว่าการได้ทำงานร่วมกันกับอาร์เน่อ สล็อตถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเขาและสล็อตได้พูดคุยกันทุกวันจริงนะครับในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลจิสติกนะครับการจัดการและการซื้อขายนักเตะซึ่งเขานะครับคงรู้ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าลิเวอร์พูลจะต้องปรับปรุงตรงไหนนะครับเมื่อได้ใช้เวลากับนักเตะในช่วง pre-season นี้มากขึ้นนะครับเขาและสล็อตนะครับดีใจที่ได้มาทำงานกับลิเวอร์พูลทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นทีมที่มีพรสวรรค์แต่จำเป็นต้องปรับปรุงนะครับสิ่งที่จะปรับปรุงเป็นอันดับแรกก็คือสนามซ้อมนะครับตลาดนักเตะยังเปิดอยู่นะครับหากพวกเขาสามารถปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นได้พวกเขาก็จะพยายามใช้โอกาสและพยายามทำสิ่งนั้นนะครับส่วนเรื่องสัญญาใหม่ของซาร่าเทนและฟานไดนั้นริชาร์ด ฮิวจ์ไม่สามารถพูดให้สื่อมวลชนและทุกคนได้รับรู้ในที่สาธารณะได้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างสโมสรกับนักเตะนะครับแต่เขาเชื่อว่าซาร่าเทนอาโนและฟานไดก็จะยังคงทุ่มเทให้ทีมลิเวอร์พูลเหมือนเดิมในฤดูกาลใหม่เขาเชื่อมั่นในเรื่องนี้นะครับเรื่องที่สี่นะครับสล็อตเปิดเผยว่าเขายังคงต้องการนะครับใช้เวลาอีกสักพักนะครับในการเรียนรู้และทำความเข้าใจกับเมืองลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าการได้รู้จักเมืองลิเวอร์พูลมากขึ้นนั้นจะมีส่วนทำให้ทีมลิเวอร์พูลของเขานั้นดีขึ้นได้ก็ตามแต่โดยส่วนตัวแล้วในฐานะผู้จัดการทีมนะครับหรือในฐานะหัวหน้าโค้ชนะครับการชนะคู่แข่งให้ได้ถือเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลของเขาได้มากที่สุดนะครับเขาจะใช้ทุกช่วงเวลาแต่ละสัปดาห์ต่อจากนี้สร้างทีมลิเวอร์พูลให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ขึ้นมานะครับและช่วยนักเตะลิเวอร์พูลให้กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นกันนะครับเหตุผลหนึ่งนะครับที่ริชาร์ด ฮิวจ์เลือกเขามาทำงานก็นะครับเพราะเขานะครับมีสไตล์การทำทีมคล้ายกันกับคล็อปนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเขาและคล็อปยังชอบให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์ทีมนะครับให้ทีมนะครับลงเล่นด้วยและให้ทีมนะครับลงเล่นด้วยพลังงานทั้งหมดที่มีนะครับถ้าพอมีเวลานะครับเขาอยากรู้จักกับเมืองลิเวอร์พูลให้มากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาขอเริ่มต้นนะครับไปที่การพัฒนาทีมและพาทีมนะครับชนะให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับผมเรื่องที่ห้านะครับสล็อตเปิดเผยว่าเขาชอบนะครับที่จะเห็นนักเตะดีๆอยู่ภายในทีมไม่ว่านักเตะคนนั้นนะครับจะอายุมากหรืออายุน้อยก็ตามแต่สำหรับสโมสรแล้วนะครับการมีนักเตะดาวรุ่งถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับทั้งนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาและนักเตะจากอะคาเดมี่นะครับลิเวอร์พูลจะได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับแต่ทุกอย่างนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวนักเตะอยู่ดีนะครับถ้าทำได้ดีก็มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่นะครับผม เรื่องที่หกนะครับสล็อตเปิดเผยว่าสิ่งแรกที่เขาได้ทำกับทีมลิเวอร์พูลนะครับก็คือการทำความรู้จักผู้คนที่อยู่ที่นี่นะครับแม้ที่ผ่านมาเขาจะได้ทำความรู้จักด้วยการดูทีมลิเวอร์พูลลงแข่งและดูทีมลิเวอร์พูลตอนฝึกซ้อมมาแล้วนะครับแต่เขาคิดว่ายิ่งรู้จักทุกคนที่ลิเวอร์พูลมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเขามาที่นี่นะครับไม่ใช่เปลี่ยนทุกอย่างที่มีเขามาที่นี่เพื่อปรับปรุงทีมลิเวอร์พูลให้ดีขึ้นตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเขาใช้เวลาไปกับการ สำรวจว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นมีจุดไหนบ้างที่ต้องปรับปรุงนะครับแต่ยิ่งรู้จักกับผู้คนที่ลิเวอร์พูลมากขึ้นเท่าไหร่การปรับปรุงก็จะยิ่งดำเนินการได้ดีขึ้นนะครับเรื่องที่เจ็ดนะครับสล็อตเปิดเผยว่าเรื่องของความแตกต่างกันระหว่างตำแหน่งผู้จัดการทีมและตำแหน่งหัวหน้าโค้ชนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะครับสำหรับวงการฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะเขาเคยทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชให้กับทีมฟุตบอลมาแล้วนะครับสมัยที่ทำงานให้กับเฟเยนูร์ดและสโมสรเก่าๆนะครับเขาคิดว่าคนเดียวนะครับไม่สามารถตัดสินใจทุกเรื่องในสโมสรได้การทำงานในสโมสรนะครับควรเป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างผู้คนนะครับผอ.กีฬาคงไม่ซื้อนักเตะที่หัวหน้าโค้ชไม่ชอบเข้ามานะครับทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นส่วนตัวได้และถ้าให้พูดตามตรงนะครับเขาชอบทำงานในบทบาทนี้คือตำแหน่งหัวหน้าโค้ชนะครับที่ตัดสินใจเรื่องต่างๆภายในทีมลิเวอร์พูลร่วมกันกับทีมงานหลายคนมากที่สุดนะครับเรื่องที่แปดนะครับสล็อตเปิดเผยว่าแม้ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้จะเป็นทีมที่ยังคงต้องปรับปรุงนะครับแต่ก็เป็นทีมที่ดีอยู่แล้วนะครับซึ่งสามารถลุ้นแชมป์ได้เขาชอบทำงานกับนักเตะนะครับและชอบการพัฒนานักเตะแต่ก็ชอบชนะการแข่งขันเช่นกันนะครับเขาเชื่อว่าเขานะครับเชื่อมั่นว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มีโอกาสเป็นแชมป์ได้นะครับผม เรื่องที่เก้านะครับสล็อตเปิดเผยว่าเขาและคล็อปนะครับพูดคุยกันหลายเรื่องเลยนะครับแต่ไม่สามารถเปิดเผยให้ทุกคนได้ฟังได้การได้ยินคล็อปร้องเพลงเชียร์เขานะครับถือเป็นเรื่องที่พิเศษมากนะครับเพราะหาได้ยากมากที่จะมีแฟนบอลร้องเพลงเชียร์ให้ผู้จัดการทีมนะครับซึ่งเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่โชคดีที่แฟนบอลเฟเยนูร์ดร้องเพลงเชียร์เขานะครับการที่แฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลงเชียร์เขาทั้งๆที่เขายังไม่ได้พาทีมลิเวอร์พูลลงแข่งหรือชนะคู่แข่งได้เลยนะครับจึงถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่ดีเลยของเขากับลิเวอร์พูลนะครับผมเรื่องที่สิบนะครับสล็อตเปิดเผยว่าพรีเมียร์ลีกนั้นนะครับมีผู้จัดการทีมที่ดีมากมายนะครับคนอังกฤษนะครับจึงเชื่อว่าพรีเมียร์ลีกคือลีกฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกและเขาก็เชื่อเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีในพรีเมียร์ลีกเขาจึงตั้งตารอนะครับที่จะคุมทีมลิเวอร์พูลลงแข่งอยู่แต่ไม่ใช่เพื่อแข่งกับซิตี้เท่านั้นนะครับยังมีทีมดีๆในพรีเมียร์ลีกอีกมากมายหลายทีมที่ลิเวอร์พูลต้องเจอนะครับไม่ใช่แค่แมนซิตี้นะครับของเป๊ปทีมเดียวเท่านั้นทีมอิปสวิชทาวน์นะครับเป็นทีมคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ครับ เรื่องที่ สิบเอ็ด นะครับริชาร์ด ฮิวจ์เปิดเผยว่าปรัชญาการเล่นและสไตล์การทำทีมของอาร์เน่อ สล็อตนั้นนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกสล็อตมาคุมทีมลิเวอร์พูลสล็อตทีม สล็อตนะครับคุมทีมเฟเยนูร์ดได้ดีมากนะครับหลังเฟเยนูร์ดลงเล่นด้วยการเล่นเกมรุกที่ชาญฉลาดและน่าหลงไหลนะครับซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ที่สล็อตได้สร้างขึ้นมาคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการคุณสมบัติของสล็อตนะครับเข้ากันได้ดีกับทีมลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันรวมถึงแฟนบอลและสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเรื่องที่สิบสองนะครับริชาร์ด ฮิวจ์คิดว่าสไตล์การทำทีมของสล็อตน่าจะดึงดูดใจแฟนบอลลิเวอร์พูลได้นะครับเพราะสำหรับเขาแล้วนะครับเขาชอบสไตล์การทำทีมของสล็อตและสไตล์การทำทีมของสล็อตไม่น่าจะแตกต่างจากเดิมที่ทำแล้วประสบความสำเร็จในอดีตมากนักนะครับผมเรื่องที่สิบสามนะครับเรื่องที่สิบสามนะครับสล็อตเปิดเผยว่าเขาเชื่อนะว่านักเตะระดับชั้นนำทุกคนนะครับต้องการเป็นผู้ชนะเสมอเขาจึงหวังว่าฟานไดจะได้แชมป์ยุโรปเช่นกันนะครับผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับต้องมีความกระหายในชัยชนะหากนักเตะคนไหนก็ตามไม่มีความกระหายในชัยชนะนักเตะคนนั้นก็ไม่ควรเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลนะครับก็เรียกได้ว่าออกมาเตือนนักเตะหงส์ทุกๆคนแบบอ้อมๆนะครับว่าต้องลงเล่นด้วยความทุ่มเททุกนัดนะครับและทุกเกมนะครับที่ลงแข่งต้องลงเล่นเพื่อชนะคู่แข่งให้ได้นะครับเรื่องที่สิบสี่นะครับสล็อตนะครับชื่นชมกักโปว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับทั้งในยูโรและในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดนะครับเขาจึงหวังว่ากักโปจะโชว์ฟอร์มได้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและเขาหวังว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์และทีมชาติอังกฤษจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสำเร็จนะครับเรื่องที่สิบห้านะครับสล็อตเปิดเผยว่าแม้ว่าผู้คนนะครับจะมองว่างานของเขาคงโฟกัสไปที่กลยุทธ์การเล่นเป็นหลักนะครับแต่สำหรับเขาแล้วนะครับเรื่องของการโน้มน้าวใจนักเตะและวิธีพูดคุยกับนักเตะก็เป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญเช่นกันนะครับทุกช่วงเวลาของการเป็นหัวหน้าโค้ชเขาคิดถึงเรื่องฟุตบอลเสมอนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการทำอย่างไรหรือทำวิธีไหนถึงดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวนักเตะออกมาได้นะครับเรื่องของการเข้าหานักเตะจะต้องเข้าหาด้วยวิธีไหนในฐานะบุคคลและในฐานะหัวหน้าโค้ชนะครับเขาเชื่อว่าถ้ารู้จักนักเตะมากขึ้นเขาก็จะสามารถหาวิธีการที่ดีที่สุดในการดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวนักเตะออกมาได้นะครับเรื่องที่สิบหกนะครับริชาร์ด ฮิวจ์เปิดเผยว่าสถานการณ์ตลาดนักเตะของทีมลิเวอร์พูลในเดือนกรกฎาคมนี้คงเงียบสงบนะครับไม่มีความเคลื่อนไหวเนื่องจากยังอยู่ในช่วงเวลาของการแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆนะครับอย่างยูโรโคปาอเมริกาและโอลิมปิกนะครับแต่พอถึงช่วงเดือนสิงหาคมทุกอย่างก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับหลังจากโค้ชและนักเตะได้มีเวลาทำงานร่วมกันมากขึ้นนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับจึงอาจได้เห็นลิเวอร์พูลเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะแต่ก็ไม่มีอะไรมาการันตีได้อยู่ดีนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เป็นเรื่องยากที่เขาจะพูดออกมาได้นะครับ เรื่องที่ สิบเจ็ด นะครับสล็อตเปิดเผยว่าเขาเพิ่งได้ไปที่สนามแอนฟิลด์สองครั้งเท่านั้นนะครับ ครั้งที่หนึ่งในฐานะแฟนบอลและครั้งที่สองในฐานะหัวหน้าโค้ชของลิเวอร์พูลนะครับ เขาหวังว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์และเขานะครับจะร่วมกันสร้างสิ่งที่พิเศษขึ้นมาในสนามแอนฟิลด์นะครับ ระหว่างที่เขาคุมทีมลิเวอร์พูลลงแข่งที่แอนฟิลด์นะครับ เรื่องที่ สิบแปด นะครับสล็อตเปิดเผยว่าเขารู้สึกเศร้าเล็กน้อยนะครับที่ผู้คนและนักข่าวต่างคาดเดาแผนการเล่นของเขาไปต่างๆนานาว่าเล่นแผนนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือแผนนั้น สี่ สาม สาม แต่ที่จริงแล้วนะครับแผนการเล่นของเขานั้นมีอิสระและไม่ตายตัวนะครับ บางครั้งก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง บางครั้งก็เป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง บางครั้งก็ขึ้นนะครับ บางครั้งก็ขึ้นเกมด้วยผู้เล่น สาม คนนะครับ แผนการเล่นของเขาไม่ตายตัวนะครับ และเขาไม่ชอบกับการที่ต้องมานั่งบอกนักข่าวว่าเขาเล่นแผนไหนให้ฟังนะครับ แต่ถ้านักข่าวอยากรู้นะครับ เขาก็จะบอกว่าจะเล่นแผน สี่ สาม สาม แทนที่จะเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เขาจึงอยากรู้เหลือเกินว่านักข่าวคนไหนไปคิดเองเออเองว่าเขาจะเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ บางทีนักข่าวคนนั้นควรไปสอบใบอนุญาตและวิเคราะห์บอลให้ดีกว่านี้อีกหน่อยนะครับ เรื่องที่ สิบเก้า นะครับ สล็อตเปิดเผยว่าเขายังคงต้องการทีมสตาฟโค้ชเพิ่มอีกประมาณ สอง คนนะครับ ซึ่งจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ที่แน่ๆก็คือชิปเก้ฮูชอฟจะมาเป็นผู้ช่วยของเขานะครับ ฟาเบียนออตเตอร์ก็จะมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชผู้รักษาประตูนะครับ แม้ยังไม่ได้ทำงานร่วมกันนะครับ แต่เขาก็ได้คุยกับออตเตอร์ออตเตอร์ไปบ้างแล้วนะครับ เรื่องที่ ยี่สิบ นะครับ ริชาร์ด ฮิวจ์ชื่นชมไมเคิล เอ็ดเวิร์ดว่าเป็นผอ.กีฬาชาวอังกฤษที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ การได้ร่วมงานกับเอ็ดเวิร์ดถือเป็นเรื่องที่พิเศษมาก เขานะครับก็คุยกับเอ็ดเวิร์ดทุกวันเช่นกัน เพราะมีหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับ เขาจึงตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับเอ็ดเวิร์ดและ เอฟ เอส จี อย่างเต็มตัวแล้วนะครับผม เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สล็อตนะครับเปิดเผยว่าเขานั้นค่อนข้างประทับใจนะครับในความเป็นมืออาชีพของทีมลิเวอร์พูลนะครับตอนทาบทามเขาไปคุมทีมลิเวอร์พูลมาก ริชาร์ด ฮิวจ์นะครับศึกษาเรื่องของเขามาหลายเรื่องนะครับและยังชมเกมที่เขาคุมทีมเฟเยนูร์ดมาหลายเกมอีกด้วย เขาประทับใจที่ลิเวอร์พูลเลือกเขามาคุมทีมเพราะชอบสไตล์การทำทีมของเขานะครับไม่ใช่แค่ต้องการหาคนมาพาทีมให้ได้แชมป์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เขาค่อนข้างประทับใจในวิธีการโน้มน้าวใจของลิเวอร์พูลนะครับและอยากขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เขาได้มาคุมทีมลิเวอร์พูลได้อย่างราบรื่นนะครับและต้องขอบคุณเอเย่นของเขาเช่นกันนะครับ เรื่องที่ ยี่สิบสอง นะครับ สล็อตเปิดเผยว่าเขาไม่สามารถระบุตัวนะครับตัวเลขได้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องปรับปรุงทีมด้วยการซื้อนักเตะใหม่เข้ามากี่คนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว หน้าที่ของเขาในทุกวันต่อจากนี้ก็คือการดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวนักเตะออกมาให้ได้ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในช่วงที่ตลาดนักเตะเปิดอยู่ก็คือหวังว่าริชาร์ด ฮิวจ์จะสามารถเก็บนักเตะส่วนใหญ่ในทีมเอาไว้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะสำหรับเขาแล้วนะครับเขารู้ดีว่าการเสียนักเตะ แปดถึงสิบ คนในช่วงที่ตลาดนักเตะเปิดอยู่นั้น มีผลกระทบต่อการทำงานของเขามากแค่ไหน ซึ่งเขานะครับเคยเจอเรื่องเช่นนี้มาแล้วสมัยคุมทีมเฟเยนูร์ดหลังต้องสูญเสียนักเตะมากมายหลายคนออกจากทีมไปตอนตลาดนักเตะเปิด แม้เรื่องเช่นนี้จะถือเป็นเรื่องปกติสำหรับทีมเฟเยนูร์ดก็ตามนะครับ แต่การสูญเสียนักเตะมากมายหลายคนไปช่วงที่ตลาดนักเตะเปิดทำให้หัวหน้าโค้ชทำงานและพัฒนาและพัฒนาทีมได้ยากขึ้นมากกว่าเดิมมากนะครับผม เรื่องที่ ยี่สิบสาม นะครับสล็อตเปิดเผยว่าเขานะครับไม่สามารถพูดได้ว่านะครับตำแหน่งไหนนะครับคือตำแหน่งที่ดีที่สุดของเทรนต์อาร์โนและกักโปในทีมชาตินะครับเพราะเรื่องพวกนี้นะครับขึ้นอยู่กับนักเตะคนอื่นๆภายในทีมชาติด้วยเช่นกันนะครับแต่สำหรับเขาแล้วนะครับเขาพอรู้แล้วว่าเทรนต์และกักโปนั้นควรเล่นในตำแหน่งไหนที่ลิเวอร์พูลนะครับแต่เขาไม่สามารถบอกสื่อมวลชนได้เขาขอพูดคุยและลองทำงานร่วมกันกับเทรนต์และกักโปก่อนนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอาร์เน่อ สล็อตและริชาร์ด ฮิวจ์ครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับแหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือก็คือลีไลเดอร์นะครับลีไลเดอร์นะครับหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของทีมนิวคาสเซิลนะครับซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับสามารถกลับมาซื้อแอนโทนีกอร์ดอนได้นะครับเพราะตอนนี้นิวคาสเซิลได้ตั้งราคาขายกอร์ดอนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับพวกเขาจะขายกอร์ดอนในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับบ้าไปแล้วนะครับผม แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือยาอิสซาบุนคูโอกูนะครับ ยาอิสซาบุนคูโอกูนะครับนักข่าวสายบอลตุรกีที่มีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านคนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าทีมทับซอนสปอร์จากลีกตุรกีนะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการซื้อแนทฟิลิปแล้วนะครับผม แหล่งข่าวที่สามนะครับก็คือคาโลเบลโรนีนะครับคาโลเบลโรนีเอเย่นของมิเคเล่ดิเกกอริโอผู้รักษาตัวทีมมอนซ่านะครับได้ออกมายอมรับว่าพวกเขาได้คุยกับลิเวอร์พูลจริงนะครับและยินดีมากนะครับที่ได้เจรจากับลิเวอร์พูลแต่พวกเขานะครับได้ให้คำมั่นสัญญากับทีมยูเวนตุสไว้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเกกอริโอจึงย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสในท้ายที่สุดนะครับ และแหล่งข่าวที่สี่นะครับก็คือ Mundo Deportivo ครับ Mundo Deportivo นะครับสื่อดังของสเปนซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สาม ล้านคนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่า ทีมเรอัลมาดริดนะครับต้องการจ่ายเงินค่าตัวเลนี่โยโรในราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สิบหก ล้านปอนด์ให้แก่ทีมลิวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงมีโอกาสได้ตัวโยโรมาร่วมทีมนะครับเพราะทีมลิวและเรอัลมาดริดยังไม่สามารถตกลงค่าตัวกันได้ในเวลานี้นะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับคลิปวันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับเนื่องจากข้อมูลที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ของสล็อตและริชาร์ด ฮิวก็เยอะมากจริงๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะนะครับเข้าใจกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม